สวัสดีครับลูกค้าทุกคนฮะมาเจอกับทางร้านของเราอีกแล้วนะครับเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราในคลิปนี้นะฮะนำเสนอกางเกงยีนตัวนี้นะฮะ W36 L34 นะครับขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 46 ปลายขา 8.5 นิ้ว made in ตุรกีราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 เป็นเบอร์โทรแอดมินทางร้านของเรานะครับ รับรองว่าคุณภาพสินค้าจากทางร้านของเราเกินราคาแน่นอนครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าดูด้านหลังไปด้วยนะฮะด้านหลังจะเข้มกว่าด้านหน้านิดหน่อยทุกตัวนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆสวยๆนะฮะราคา 1,250 บาท เป็นงานประเทศตุรกีสนใจติดต่อ 0961519525 ได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับ งานจะให้ดูงานปลายขานะครับ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่นะฮะก็จะมีรอยเหยียบส้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นงานเย็บแบบลูกโซ่จะมีรอยเหยียบส้นมานิดหน่อยนะฮะทั้งสองข้างนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะกับกางเกงยีนมือสองนะก็จะมาประมาณนี้นะเนี่ยนะตะเข็บเป็นตะเข็บ ริมโพ้งสีเข้มๆนะฮะเหมือนสีกางเกงเลยนะฮะ งานเย็บปลายขาแบบลูกโซ่เนี่ยนะฮะเราก็จะ มั่นใจได้ว่าการเย็บแบบลูกโซ่นี้จะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะจะไม่ค่อยมีคือเครื่องจักรที่ใช้เย็บลูกโซ่เนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยมีแบบว่า อยู่ตามชุมชนหรือว่าอยู่ตามหมู่บ้านทั่วไปนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะมาจากอุตสาหกรรมทั้งหมดนะฮะเย็บแบบลูกโซ่นะฮะเพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่นี้จะมีราคาค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะฮะก็นำเกร็ดสาระดีๆมาพูดสู่กันฟังมาเล่าสู่ ทุกท่านที่ติดตามช่องของเราอยู่ให้ฟังนะครับ เป็นงานป้ายหนังแท้นะครับลูกค้าทุกคนเป็นงานป้ายหนังแท้ป้าย Red Tab สกรีน2หน้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้นะฮะ สวยเข้มเสมอตัวปลายเท้าจะมีรอยเหยียบส้นนิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกติของกางเกงมือสองนะฮะ กางเกงยีนลีวายเนี่ยนะฮะรุ่น 501 นะครับ เขาจะเป็นงานกระดุมแบบนี้นะฮะลูกค้าเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะส่วนกระดุมล่างเม็ดล่างเนี่ย ก็จะมีขนาดมากหรือน้อยตามขนาดไซส์ของ กางเกงแต่ละตัวหรือตามมาตรฐานของผู้ผลิตแต่ละประเทศก็อาจจะแตกต่างกันไป อย่างเช่นกางเกงตัวนี้นะฮะก็จะมี1เม็ดบนแล้วก็ข้างล่างก็จะมีอยู่4เม็ดนะฮะ1 2 3 4กระดุมจะมีอยู่4เม็ดนะฮะซึ่งสีเนี่ยเป็นสี เป็นกางเกงมือสองที่แบบสีสวยเสมอตัวมากๆเลยฮะกางเกงตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ สีสวยเข้มเสมอตัวนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้กางเกงลีวายเนี่ยนะครับมือสองเนี่ยก็คือว่าเราจะมีใจรักเกี่ยวกับกางเกงมือสองที่ซึ่งสวยแบบเซอร์สวยแบบงานวินเทจนะฮะจะไม่ชอบกางเกงใหม่สักเท่าไหร่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่สวยแล้วก็เสมอตัวครับตัวนี้สีเข้มสวยเสมอตัวนะฮะ W36 L34 ขนาดวัดจริงนะฮะ ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอว36 ยาวทั้งตัว 46 ปลายขา 8.5 made in ตุรกีราคา 1,250 บาทนะครับ ราคา 1,250 บาทนะฮะซึ่งถือว่าราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะก็ กางเกงมือสองนะฮะก็จะประมาณนี้นะสภาพกางเกงที่ร้านเรานะลูกค้าที่อุดหนุนเราก็จะทราบดีนะครับว่าคุณภาพเกินราคาแน่นอนครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ